สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี มีพระนามเดิมว่าสังวาล เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2443 ทรงเป็นบุตรคนที่ 3 ในพระชนกชูและพระชนนีคำ ครอบครัวของพระองค์ได้ตั้งนิวาสถานอยู่ใกล้กับวัดอนงคาราม ฝั่งธนบุรี ทรงเข้าศึกษาในโรงเรียนแพทย์ผดุงครรภ์และหญิงพยาบาลแห่งศิริราช และทรงได้รับทุนให้ไปเรียนวิชาพยาบาลเพิ่มเติมที่สหรัฐอเมริกา พระองค์ทรงอภิเษกสมรสกับสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก มีพระราชโอรส พระราชธิดา 3 พระองค์ คือสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ รัชกาลที่ 8 และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 สมเด็จพระบรมราชชนก ทรงพระประชวรและเสด็จสวรรคต ในขณะที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี มีพระชนมายุเพียง 29 พรรษา จึงทรงรับพระราชภาระเลี้ยงดูพระราชธิดาและพระราชโอรสที่ทรงพระเยาว์ด้วยพระองค์เอง ทรงอภิบาลอบรมทั้งด้านพระราชจริยวัตร ด้านการศึกษา ทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ในกิจการต่างๆ ดังเป็นที่ประจักษ์ว่าพระราชโอรสทั้งสองพระองค์เสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ผู้ทรงเป็นที่รักและเทิดทูนยิ่งของพระสกนิกร ทรงได้รับการเฉลิมพระเกียรติเป็นพระมารดาแห่งการแพทย์ชนบทและพระมารดาแห่งการสังคมสงเคราะห์ พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมพระสกนิกรตามภูมิภาคต่างๆตั้งแต่พุทธศักราช 2507 ได้ทอดพระเนตรเห็นความทุกขเวทนาของราษฎรในถิ่นทุรกันดารที่ต้องประสบกับโรคภัยไข้เจ็บ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แพทย์และพยาบาลที่ตามเสด็จตรวจรักษาชาวบ้านที่เจ็บป่วยด้วย ต่อมาทรงจัดตั้งหน่วยแพทย์เคลื่อนที่และโปรดให้จดทะเบียนเป็นมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสว.ในพุทธศักราช 2517 นอกจากนี้ทรงก่อตั้งมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเพื่อพระราชทานความช่วยเหลือในการประดิษฐ์ขาเทียมให้แก่ผู้ยากไร้ และมูลนิธิธัญรักษ์เพื่อตรวจวินิจฉัยและรักษาโรคมะเร็งเต้านมแบบครบวงจร ทรงสนพระราชหฤทัยในด้านการศึกษาของเยาวชนอีกทั้งทรงห่วงใยตำรวจตระเวนชายแดนหรือตชด.ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนของประเทศจึงพระราชทานพระราชทรัพย์ให้แก่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเพื่อนำไปจัดสร้างโรงเรียนและทรงรับเอาโครงการของโรงเรียนตชด.ไว้ในพระราชูปถัมภ์ ทรงเป็นแบบอย่างด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพระราชกรณียกิจที่สำคัญยิ่งคือโครงการพัฒนาดอยตุงจังหวัดเชียงรายจากพระราชดำริที่ว่าฉันจะปลูกป่าบนดอยตุงทรงเป็นหลักชัยในการฟื้นฟูสภาพป่าที่ถูกทำลายให้กลับฟื้นคืนสู่ความอุดมสมบูรณ์ราษฎรชาวไทยภูเขาเลิกตัดไม้ทำลายป่าเพื่อทำไร่เลื่อนลอยหันมาประกอบอาชีพที่ยั่งยืนมีความสุขทั่วหน้าจึงพากันออกพระนามด้วยความรักและเคารพว่าแม่ฟ้าหลวง คณะรัฐมนตรีได้กำหนดให้วันพระราชสมภพของพระองค์คือวันที่ 21 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันรักต้นไม้แห่งชาติอีกทั้งยังเป็นวันพยาบาลแห่งชาติเพื่อน้อมรำลึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อวงการพยาบาลไทยอย่างอเนกอนันต์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเสด็จสวรรคตในวันอังคารที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2538 หากแต่พระกรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ยังสถิตสถาพรอยู่ในความทรงจำของพระสกนิกรตลอดนิรันดร์กาล